นิทานคุณธรรมจีน เรื่อง หมั่นเว้าความดีของผู้อื่น สามารถแปรเปลี่ยนจิตใจคนได้ ถังถงมีสมญานามว่า ซื่อเหวียน มีนิสัยมักเว้าหลักธรรมต่างๆ ยกย่องผู้อื่นที่มีคุณธรรม และชื่นชมผู้ที่ฮู้จักใช้คุณธรรมอันดีงามในชีวิตประจำวัน แต่ว่าซุเทื่อที่ชื่นชมผู้อื่นก็มักสิเว้าเกินความจริงเสมอ เกินความสามารถและคุณธรรมที่เขามีอยู่อีหลี ด้วยเหตุนี้จึงมีคนตำหนิเขาว่า ซื่อเหยียนเว้าว่า ปัจจุบันคุณธรรมเสื่อมถอย คนดีน้อยลง ถ้าหากบ่สรรเสริญยกย่องคุณธรรมความดีงามของพวกเขาให้แพร่สะพัดออกไป ชื่อเสียงแห่งความดีของคนดีเหล่านี้สิได้รับการเคารพชื่นชมจากผู้คนบ่มากหลาย เมื่อเป็นแบบนี้ คนเฮ็ดความดีกะสิลดน้อยลงเป็นธรรมดา ตอนนี้หากเว้าถึงคนสิบคน มีประมาณแค่ห้าคนที่มีคุณธรรมอันดีงามเหลือไว้ในใจผู้คน ผลที่ได้รับอย่างมากเหลือเพียงครึ่งเดียว เฮาเฮ็ดแบบนี้สามารถโน้มนำให้คนในสังคมหันไปในทางคุณธรรม มีประโยชน์ต่อสังคม อีกทั้งยังสามารถให้ผู้ที่มีความมุ่งมั่นเกิดความตั้งใจที่สิบำเพ็ญคุณธรรม ถ้าเช่นนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากบ่แม่นหรือ ทุกคนได้ฟังเขาใช้วิธีนี้แปรเปลี่ยนใจคน คำเว้าที่ทุ่มเทและตั้งใจก็อดบ่ได้ที่สิเกิดความซาบซึ้งและนับถือในความพยายามของเขา